โอเค นะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆแชร์แล้วทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JokerDevilZ Channel นะครับ ก็อยู่กับเกมซีทีนะฮะ โอเค นะครับ นี่ตัวละครใหม่ รีวิวนะรีวิว เออ รีวิวนะครับ ตัวละครใหม่ วิธีหานะฮะ วิธีหาง่ายๆนะครับ โอ้หลายคนรู้แล้ว <laughs> นะไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง บอกสำหรับคนเล่นใหม่นะ เออ นะครับ ตัวที่ผมใช้ก็คือไวอลิส S บวกสามสิบนะครับ อ่า ส่วนตัว ทีเชีย หายแล้ว โอเย นะฮะ เอามาอัพแล้ว แล้วก็จี้ นี่ เห็นไหม อะไรเปลี่ยนแปลงกว่าเดิม จี้ครับ เปลี่ยนแปลงมากครับ อัพ จี้นี้บวกเจ็ด อันนี้เป็นอีเวนท์ ที่ถูกปลุกนะฮะระฆังทอง นำโชคที่ถูกปลุกนะครับ ได้รับ เงินเดือนมากเยอะขึ้นนะฮะว่าเกรดสูงสุดหลังจากตาที่หกจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหก ถ้าเล่น สิบ เอ็ม ก็ประมาณ สาม เอ็ม กว่าๆถ้าเล่นแบบ สิบ เอ็ม อะได้เงินประมาณ สาม เอ็ม กว่าๆผ่านรอบหนึ่ง นะครับ เป็นของที่ถูกปลุกได้มาแล้วนะฮะสองร้อยเพชรแล้วก็ใช้ไปแล้วนะฮะสองร้อยเพชร อันนี้น้ำหอมหลากสีทรงพลังนะฮะก็เป็น S บวกที่ผมผสม นะฮะ ได้รับความว่าเป็นตรงข้ามนะฮะ มัสเบิลมัสเบิล นะอันนี้ขโมย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า อันนี้ผมไม่ได้แลกนะนะ โชคดีก็เลยได้นะครับ อันนี้ ตัวช่วยเครื่องบินช่วยนะฮะตัวช่วยชีพนะครับ ไอ้นิ้วเลย อ่าตัวช่วยชีพนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกไฟตรงข้ามนะครับ อันนี้ความพิเศษของ จี เอส บวก ได้รับข้อก่อสร้างคืน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกเป็นที่คุณ อันนี้ได้รับ โบนัสเมื่อกู้เงิน มีแค่นี้ อ่ะวิธี วิธีได้นะฮะ อันนี้ ไอเนี่ย จี้ผมรอไอ้นี่อยู่เว้ย รออีเวนต์อยู่เนี่ย S S S นะฮะ เก็บไว้อยู่ อ่า โอเค นะครับ มีเงินอยู่สามแสนนะ เออ เออ อีเวนต์นี้ นี่ อีเวนต์อันนี้นะฮะ ผมไม่เรียกร้อยเพชร ผมว่ามันไม่คุ้ม แค่ร้อยเพชรเองอะฮะ ผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ย เกลียดเล่นนะฮะ ตอนนี้ติด Seven Knights อยู่นะ Seven Knights นะฮะ เกม มันไม่ใช่เกมไลน์อะ นะครับ อ่ะ ตัว นี่ฮะ จิ้งจอกสาว จิฮิโนจิฮิโร่จิฮิโร่นะ มั้ง จิฮิโร่ น่า น่าจะใช่นะครับ ตัวนี้โกงมาก โกงสุดๆอะเออ นี่ S บวก ถ้าเราได้ S บวก เนี่ย วิธีการได้ก็คือแลก หรือว่าเราจะไปเปิดอันนี้ก็ได้นะ เนี่ย เปิดอันเนี้ย สมองขวัญนะครับ อ่า นี่ ตัวนี้มีความพิเศษคือ โอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้เลเวลหนึ่งนะ ให้เลเวลสามสิบก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกที่เมืองไฟของตรงข้าม และจะยกเว้นค่าผ่านทางและเที่ยวได้รอบโลก และ skill ของตัวนี้ก็คือ จะไปได้เลย งงนะสิ คือจะผ่านได้เลยอะครับ อืม คือแบบว่าขึ้นเครื่องบินแล้วอะมันมีความพิเศษของ skill เนี้ย ก็คือไปได้เลยไม่ต้องรอวนตาหนึ่งนะครับ แล้วถ้าได้อีกก็ได้อีก แต่ว่าครั้งที่สองนี้จะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะ อะไรวะ ไม่ได้ไปเลย ต้องรออีกหนึ่งวนหนึ่งครั้ง เออ นะครับ อันนี้ถ้าเราสะสมนะฮะ สะสม อ่ะ ผมกำลังสะสมอยู่ อยากได้ตัวนั้นมาก อ่ะ อีเวนต์แปดล้านทอง โคตรอยากได้ แปดล้านเลย แต่ไม่มีสักตัว นะครับ ดีใจมาก นะ ดาร์คเคนนี่โคตรอยากได้ ขอตัวชายหรือตัวหญิงก็ได้ แต่เอาง่ายๆอยากได้ตัวหญิงมากกว่า ชอบตัวหญิงมากกว่า ไม่รู้เป็นอะไรนะ ในเกมนี้ผมชอบตัวผู้หญิงมากกว่า เออถ้าเป็น Dark Surfer เนี่ย ตัวเนี้ย ผมก็ยังชอบอยู่นะ เออ แล้วแต่คนชอบนะฮะ ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันอะบางคนอาจจะชอบผู้ชาย บางคนอาจจะชอบผู้หญิงนะคะ แต่ในตัวของผมเนี่ยชอบผู้หญิงมากกว่า อันนี้ผมว่าผมไม่แลกอะแลกมาทำไมไม่รู้ นะฮะ ไม่คุ้มเลย ผมเอามาแลกตัวนี้ดีกว่า นี่ฮะ แต่ว่าถ้าจะภายในอีเวนต์ก็คงจะไม่ได้นะฮะ ไม่ไม่ทันแน่นอน ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นหรอก เออ นะ ติดเซเว่นไนท์เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา cast กัน ถ้าไม่ลืมนะครับ อืม นี่ skill ของ White Alice สร้างครบสามอาคาร ย้ายไปจุดสตาร์ท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โกงโคตร โกงโคตรนะครับ ก็โกง แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับจิ้งจอกอะ จิ้งจอกโกงกว่าเยอะนะครับ White Alice คนใช้น้อยแล้วนะ อันนี้ยังอัพไม่เต็มเลย โชว์ถึงความกล้า โอเค โทษโทษนะครับ โอเค สามแสนนะ สามแสน โอเค นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะฮะ ชอบมากๆกด sub นะ เพียงแค่รีวิวอย่างเดียวนะ อันเนี้ยแค่รีวิวอย่างเดียว ไม่ชอบก็กดแชร์เลยนะครับ โอเค นะ ก็ตามนั้นฮะ บ๊ายบาย เย่ โอเย่นะคะ โอเย่